สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้จากช่องร้านขนมถ้วยลาวาบ้านคุณพลนะครับเอ่อเช้าวันนี้ฮะเช้าๆเลยเราก็จะมารีวิวพอดีเรามาเจอร้านข้าวแกงนะฮะซึ่งซึ่งเอ่อตาม ข่าวที่แจ้งมาเนี่ยคือร้านเนี้ยราคาไม่แพงนะฮะราคา เริ่มต้นเนี่ย ห้าสิบบาท แล้วก็จนถึงหลักร้อยนะครับแล้วร้านเนี้ยอยู่ในซอยอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงนะครับให้เห็นว่า มาเราเป็นประมาณนี้ เอ่อ ร้านเนี้ยก็จะอยู่ใน เอ่อเขาเรียกถนนพระรามสี่ ซอยเจริญสุขนะครับผม อ่าฮะนี่ฮะก็จะเป็นตึกพาณิชย์ประมาณนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันด้านใน ว่า เป็นยังไงเพราะว่าเอ่อเนี่ยร้านคือคนแนะนำมาค่อนข้างเยอะ นะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกว่า เอ่อกับข้าวเขาเนี่ยอร่อยแล้วก็เรื่องการใช้เขาใช้เป็นระบบแบบ เตาถ่านอ่าซึ่งในปัจจุบันคือหายากนะฮะเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ผมให้ดูหน้าตาก่อนครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ เนี่ยกับข้าวน่าทานมากเลยครับผมอย่างที่บอกมีหลากหลายเมนูนะครับหลากหลายรายการนะฮะและที่สำคัญอย่างที่บอกนี่นะครับอ่าคนนี้เจ้าของร้านนะครับเจนาเรานั่นเองนะฮะอ่ากำลังยุ่งๆลูกค้าก็จะวุ่นเนี่ยก็จะมีน้ำพริกด้วย อ่าประมาณนี้นะครับอ่า เนี่ย หลากหลายค่อนข้างหลากหลายนะฮะแล้วลูกค้าก็มาตลอดนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวเราให้ดูกันเลยนะครับนี่ฮะ ซูมกันมาเลยนะครับผม หลากหลายเมนูนะครับนี่ฮะนี่นะครับ นี่ครับ เยอะมากเลยนะครับผมตอนนี้ ยามเช้านะกับข้าวก็มาแบบรัวๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวสายมาแล้ว เยอะนะฮะก็ยังไงก็เช้านี้ก็เป็นคลิปสั้นนิดนึงนะครับผมยังไงเดี๋ยว ฝากเบอร์ไว้นิดนึงถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดนะสนใจ อยากทานข้าวแกงที่อร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงนะฮะโทรมาสอบถามได้นะครับที่ร้านเจนานะฮะข้าวแกงอยู่ถนนพระรามสี่นะฮะซอยเจริญสุขนะครับเบอร์โทรเนี่ยเดี๋ยวยังไงผมจะ เอ่อ ให้ทางร้านเนี่ยแจ้งไว้นะฮะเดี๋ยวยังไงก็ ฝากร้านนะครับเดี๋ยวยังไง ตอนนี้เราอยู่กับเจนานะครับสวัสดีครับเจนาครับผมนี่ฮะอ่าวันนี้มารีวิวนะครับวันนี้ก็ไงเดี๋ยวฝากเจนานิดนึงว่าฝากเบอร์โทรศัพท์ให้กับลูกค้าเผื่อท่านใด
จ้ะ
สนใจโทรมาสั่งหรือว่าอยากจะให้ทำไปออกงานไหนๆเนี่ยเบอร์นะครับบอกเบอร์
ศูนย์สอง ศูนย์สองหกหกสามศูนย์สองสองหนึ่ง
อ่ามีเบอร์มือถือไหมครับ
ศูนย์แปดศูนย์สองห้าเจ็ดหกแปดเก้าศูนย์
อ่านี่ฮะก็คือทางตอนนี้ทางร้านก็ได้บอกไว้เบอร์ไว้แล้วนะครับแล้วไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอ่อพี่น้องๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะฮะที่เจนานะครับร้านข้าวแกงนะฮะนี่ฮะโอ้โหแบบมาเลยฮะกับข้าวแบบเยอะมากนี่ฮะประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ จะ
ตัวแทนของคณะศิษยานุศิษย์เจ็ดสิบจังหวัดทั่วไทยนะ
ที่ลูกค้า ทยอยมานะถ้ามาเยอะนี่แน่นร้านเลยนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากช่องร้านขนมถ้วยลาวาไว้
เมื่อวานนี้หลวงพี่เอง ได้ประชุมพระคุณธรรัตนาโข
ตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดแล้วเราก็จะไปหาร้านอร่อยอร่อยนะฮะแล้วก็เอ่อ
ตัวแทนนำของท่านเจ้าวาด คือพระครูสาระ
กับข้าว ที่บางที
รังสิตทิติโอโท
หากันไม่ค่อยเจอ เราก็มาเจอที่ร้านแบบนี้ได้เราก็จะพยายาม
ซึ่งท่านเป็นประธานคณะกรรมการภูมิภาคด้วย
หาร้านที่อร่อยอร่อยแล้วก็ราคา
ได้ประชุมเจ้าวาดสาขาประเทศทั้งหมด
มีแพงบ้างถูกบ้าง ก็ว่ากันไปก็ยังไงก็
ได้ประชุมอย่าทราบเลยเนาะ
ฝากติดตามช่องร้านขนมถ้วยลาวาบ้านคุณพลนะฮะยังไงก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ได้ประชุม ประธานส่งสิ่ง ส่งเสริมศิลปจังหวัด ทั้งเจ็ดจังหวัดทั้งประเทศไทยเลยนะ
บ๊ายบายครับเราเจอกันครับสวัสดีครับ
สาธุประชุมกันเรื่อง